อิ่มบุญอิ่มใจรับวันสงกรานต์กับ Villa Market รวมไอเทมเด็ดเตรียมพร้อมปะทะความฉ่ำเริ่มวันดีๆด้วยชุดสังฆทานทำบุญในวันปีใหม่ไทย อิ่มบุญสุขใจสาดน้ำไปใครก็ไม่โกรธต่อไปต้องนี่เลย ชุดน้ำอบไทย ขันทองสงกรานต์และดินสอพอง ของคู่กับเทศกาลสงกรานต์และคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยขาดไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่สามปืนฉีดน้ำค่ะ คนคู่ๆอย่างเราตัวเองเปียกแล้วคนอื่นก็ต้องเปียกด้วยนะคะ อย่างที่สี่แว่นตากันน้ำแฟนซี นอกจากจะใส่แล้วเท่ ยังช่วยป้องกันดวงตาจากฝุ่นแป้งและน้ำหรือสิ่งสกปรกได้ด้วยค่ะ และอย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายนะคะซองมือถือกันน้ำนั่นเองค่ะ ถึงตัวจะเปียกแต่มือถือของเรานะคะ จะเปียกไม่ได้เด็ดขาดพกห้อยคอติดตัวไว้นะคะ นอกจากจะสะดวกสบายแล้วยังปลอดภัยหายห่วง เที่ยวจนเหนื่อยแล้วแวะมาเติมพลังกับอาหารพร้อมทานของ Villa Market กัน บริการอุ่นฟรีพร้อมทานอิ่มท้องพร้อมลุยต่อ สงกรานต์นี้ไม่มีกร่อยไอเทมลับไอเทมเด็ดที่ Villa Market ยังมีอีกเพียบช็อปเลยไม่มีผิดหวัง